ตอน กำเนิดบูวิง โอ้ยวันนี้นะอืมแถวนี้น่านอนจังเลยนอนดีกว่า โอ้ย สบายจังเลย เฮ้ แกตาย ชิง เฮ้อ เออฉันมีนามว่าเอสตา นั่นเอง แกกล้าดีไงปลุกข้า เปล่านะฉันจะช่วยนาย ช่วยอะไร ก็เมื่อกี้ไอ้หุ่นเมื่อกี้มันบอกว่าแกตาย มันหมายถึงยุงที่อยู่ข้างๆย้อนไป ยุงตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย ดูผม แต่ยังไงก็ตาม แกก็รบกวนเวลานอนของฉัน ยาก เฮ้อ นานี่ เฮ้ยถ้าคืนเราปล่อยไว้แบบนี้เราต้องโดนทุบหัวตายแน่อาจจะยอมมาเล่า พิง อะไรกันโอ้ยเนี่ยแก เอานี่ไปกิน แมวว้า งับ เปลี่ยนร่างแล้วโจมตีมันโกเด้นแฟเด้ ได้เลยครับเจ้านายยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วก็กระโดดไป ว้าย ตูมเฮือ เอือกระเด็นไป เออกำจัดมันได้แล้วครับเจ้านาย เฮ้ยแต่ฉันยังหิวอยู่ ชิง ยะยะอืมอืมอืมอร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้อืมอืม อืมรสชาติใช้ได้อืม อ่ะหมดแหละ เฮ้ย อ้างดูก็ซิล่าบอย เฮ้ยถึงเวลาที่ฉันเป็นก็ซิล่าแล้วอ้า โอ้ฉันอยากทำบ้างนะชิง และเรื่องเราจริง เอ้ยเรื่องราวจริงเมื่อไม่เมื่อเราไม่ได้พูดอะไร เฮ้ย แกตายเออ แกรบกวนไม่นานนอนฉันเฮ้ยเพลงอย่าหนับเอ้ยตายซะ ดึงหัวมางับงับงับ อืมอร่อย